สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพุธที่ 3 มกราคม พศ 2566 คิวงานแรกของลูกชายก็มาถึงค่ะ วันนี้วันที่ 3 มกราคมแล้วนะคะ วันนี้ลูกชายมางานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชงานกาชาดที่ระยอง เมื่อวานก็ได้เชิญชวนแม่ๆ วันที่ 3 มกราคม พศ 2567 เจอกันณสนามกีฬากลาง จังหวัดระยอง เวลาแสดง 21:30 น.ถึง 22:30 น.ลูกมาลัยรอแม่ๆไปให้กำลังใจค่ะ เปิดศักราชใหม่กับคิวงานแรกของน้องลีโอ อย่าลืมไปให้กำลังใจถึงหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่เดินทางมาไม่ได้ก็รอชมไลฟ์สดจากป้ากบสิรินาถนะคะ เพจน้องลีโอก็จะมีการไลฟ์สดให้แม่ๆได้รับชมกันอยู่แล้วค่ะ ท่านใดอยู่แถวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็เดินทางมาให้กำลังใจลูกชายกันได้นะคะ ลูกชายรอกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่าน ใครที่มาไม่ได้อย่างที่บอกก็เป็นกำลังใจผ่านทางออนไลน์ไลฟ์สดได้เลย คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ